ง สาม ธรรมดาครับธรรมดาทุกงานจะมีหลอกอย่างนี้ครับเป็นประเพณีไว้จำไว้นะเวลาไปงานแต่งงานเป็นประเพณีไว้ นะครับอ่ะครั้งนี้ของจริงแล้วครับ แล้วเดี๋ยวดูคนที่ได้นะครับ
นับพร้อมกันนะคะ หนึ่ง สอง สาม
คนที่ไม่ได้อะไรวะเดินกลับเลยนะครับ เหมือนไม่สมศักดิ์ศรีไงคนตัวสูงได้ด้วยนะเนี่ย สูงที่สุดในงานเลยนะวันนี้ได้ไปด้วย
ใช่นะคะแล้วดีใจมากๆด้วยค่ะ
ใช่เขาเรียก
ปีหน้าแน่นอน
ว่าทำเลดีนะครับเอาละครับก็เป็นช่วงที่คู่บ่าวสาวก็ได้ส่งนะครับความสุขนะครับส่งในเรื่องของ นะครับเอาละครับช่วงนี้เดี๋ยว ให้คู่บ่าวสาวพักผ่อนตาม